มาก นี่นอนที่แดดเมื่อวานแช่เราก็เป็นห่วงว่าน้อง ร้อนสงสัยจะเป็นลมแน่เลยเราคิดความความคิดผมนะครับว่าน้องจะเป็นลมแน่ เนี่ย น้องชอบนอนที่แดดนะครับเพิ่งจะรู้ความจริงว่านกเขาชอบนอนที่แดด เออ อ่าเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าผมขยายนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นอน นอนผึ่งแดด เหมือนฝรั่งอาบแดดเลยมึง งงมาก นี่ผมเห็นพฤติกรรมนะครับแปลกๆนะครับ นี่ครับเราต้องเห็นพฤติกรรมด้วยสายตาเราจริงๆนะครับนี่ นกเขาชอบนอนอาบแดดนะครับ อ่ะได้คำตอบแล้ววันนี้นี่ เห็นไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ นกเขาชอบนอนอาบแดด เออ อ่ะไม่อยากเดินผ่านนะครับโซนโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ อันนี้ ซึ่งมาดูพฤติกรรมนกเขานะครับว่านกเขาชอบอาบแดดนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูนะครับอ่าในกรงนั้นนะครับ เห็นไหมสองตัว ผมเอาน้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือพอวางตัวนี้ปกติที่น้องจะอยู่นู้น แล้วผมเห็นน้องลงไปกกนะครับ ที่แดดนะครับเราก็คิดว่าน้องจะตายนะความรู้สึกว่าทำไมน้องมันไปกกที่แดดนะครับ แล้วผมก็เลย เอากรงนะครับ ก็ไปแขวนที่เก่าเหมือนเดิมนะครับกลัวน้องตายนะครับผมก็ยังเห็นเห็นแสงแดดไหมแสงแดดตรงนั้นน้องจะไปนอนแผ่ แล้ววันนี้ก็เมื่อผมรู้ครับว่านกเขามันชอบอาบแดดคุณเห็นไหมอ่า อ่าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่มีน้องสองตัวนะครับ เสียดายนะน้องขยับแล้ว เขาจะกกตรง เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นน่าจะทันอยู่น้องน้องเห็นนะครับ เนี่ยน้องจะกกตรงแดดนะ ก็เพิ่งรู้นะครับว่านกเขามันชอบอาบแดดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับสองตัวนี้ครับ มันจะกกนอนนิ่งอยู่ที่แดดนะผมก็เลยรู้ ว่านกเขาชอบอาบแดดนะเนี่ยอยู่มาตั้งนานนะเพิ่งรู้นะครับ เออทีนี้ก็ ก็คือ ถ้ามันร้อนนะสัญชาตญาณสัตว์มันมีร่มมันก็จะหลบร่มเองนะ แต่นี่ งงมากนะครับนี่เห็นไหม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  เห็นไหมไม่ได้โกหกนะเนี่ยน้องชอบนอน ที่แดดอ่ะ เนี่ยครับ ผมก็ยังงงมาก นี่นอนที่แดดเมื่อวานแช่เราก็เป็นห่วงว่าน้อง ร้อนสงสัยจะเป็นลมแน่เลยเราคิดความความคิดผมนะครับว่าน้องจะเป็นลมแน่ เนี่ย น้องชอบนอนที่แดดนะครับเพิ่งจะรู้ความจริงว่านกเขาชอบนอนที่แดด เออ อ่าเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าผมขยายนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นอน นอนผึ่งแดด เหมือนฝรั่งอาบแดดเลยมึง งงมาก นี่ผมเห็นพฤติกรรมนะครับ แปลกๆนะครับ นี่ครับ เราต้องเห็นพฤติกรรมด้วยสายตาเราจริงๆนะครับ นี่นกเขาชอบนอนอาบแดดนะครับ อ่ะ ได้คำตอบแล้ววันนี้ นี่ เห็นไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ นกเขาชอบนอนอาบแดด เออ อ่ะ ไม่อยากเดินผ่านนะครับ ส่วนโรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ อันนี้ก็คือผมปิดนะครับ แต่น้องก็จะไปอยู่ตรงแดดนะเห็นไหม มันจะมีแดดอยู่ อ่า เมื่อร้อนน้องก็จะมาหลบที่ร่มนะครับ แต่มันจะจ้องจะหยิกกูอย่างเดียว โอ๊ย โอ๊ย เอาอีกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โรนัลโดทาก้า โอ๊ย มึงมันเป็นไก่ชัดๆเนี่ย มึงมันนกหรือไก่เนี่ย อ๋อ ตีปีกแล้ว ตีปีกแล้ว โอ๊ย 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 อ๋อ เล่นกับน้องก่อนนะครับ เนี่ย เพิ่งรู้ความจริงว่านกเขามันชอบอาบแดด เออ เพิ่งรู้นะครับ เอาอีกที อีกที อีกที มา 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 มาเจอกันอีกรอบนึง เอา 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 มาดิ มาดิ โลนทองคำ อ้าว มึงเจ๋งไหมเนี่ย มา มานี่ มานี่ เดินมาดิ เดินมาดิ เดินแน่จริง เดินมา อ่า น่าเอ็นดูมากนะครับ เจ้าโล้นทองคำนะครับ